สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาแกงเห็ดเนาะค่ะ หลังจากแบ่งให้พี่ให้น้องเสร็จแล้วนะคะมื้อนี้ก็สิพามาแกงเห็ดกินค่ะ แกงเห็ดปวกเนาะค่ะ เห็ดปวกงามๆค่ะ พี่น้องค่ะ
เหลือพอได้แกงแล้วครับ
นี่
แบ่งพี่แบ่งน้องเรียบร้อย
ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิมีเครื่องปรุงเนาะค่ะ อันนี้พริกหอมกระเทียมอันยังก็ใส่ไว้แล้วนะคะอันนี้ปลาทูเค็มค่ะตำใส่กันเลยนะคะ พี่น้องค่ะบ่ได้อันนี้ให้เบิ่งค่ะ ข้าแต่ข้าว นี่ค่ะ แล้วก็
น้ำเริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะ น้ำเริ่มเดือดเสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงค่ะพี่น้องคะ ใส่พริกแกงลงเนาะค่ะ ให้มันฟดๆนะคะ ใส่พริกแกง พอน้ำเดือดแล้วเนาะค่ะก็เอาเห็ดใส่ค่ะ ใส่เห็ดลงไปค่ะพี่น้องคะ ใส่เห็ดลงไปนะคะ อันนี้คือสูตรหนูแดงเด้อค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ แล้วแต่ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ใบขามอ่อนค่ะ ใส่ใบขามอ่อนลงไปค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนค่ะ คนคนคน แล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้องคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะค่ะ คนค่ะบัดนี้ คนอีกรอบเด้อค่ะ ใส่ข้าวคั่วให้หอมๆค่ะ ก็ชิมค่ะ ชิมรสชาตินะคะ ว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะค่ะ แซ่บค่ะ แล้วก็ใส่ผักตำนิลค่ะ ใส่ผักตำนิลลงไปค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ คนค่ะ คนอีกเนาะค่ะ คนคนคน หอมค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวสิให้บ่าวเม้งชิมค่ะ
มาครับ มาลองชิมกันครับเห็ดปวกครับ ลองชิมเบิ่งครับ บ่ชิมแล้วสิกินข้าวเลยล่ะครับนี่ลองชิมมาก่อน อืม ครับแซ่บ หวานครับ อร่อยอร่อยครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปต่อไปแล้วครับเด้อขอบคุณครับ